เซฮายค่ะทุกคน วันนี้เจ๊หมูมากับเมนูผัดเครื่องในไก่หน่อไม้จ้า เผ็ดร้อนแซ่บยั่วอีกแล้ว วันนี้มาเอาใจใส่เครื่องในค่ะ เครื่องในก็ใส่ตามชอบเลยนะ ทั้งหัวใจกึ๋นแล้วก็ตับ บอกเลยว่าฟินมาก ผัดกับพริกแกงเข้มข้นรสชาติหอมสุดๆ ผัดกับหน่อไม้กรุบๆที่มีความหอมเป็นเอกลักษณ์กำลังดี กินกับข้าวสวยร้อนๆ โอ้โห เป็นเมนูที่ต้องจัดเลยนะจ๊ะ ไม่รอช้าเราไปจดสูตรแล้วเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกใส่พริกแดงจินดาลงในครก โขลกให้พอแหลก จากนั้นใส่พริกแกงเผ็ด โขลกให้ส่วนผสมละเอียดนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วเตรียมไปผัดกันจ้ะ ขั้นตอนการผัดเทน้ำมันลงในกระทะ เมื่อน้ำมันร้อนดีแล้วใส่ส่วนผสมที่โขลกมาคลุก ผัดให้ส่วนผสมหอมดีนะจ๊ะ เมื่อพริกแกงเริ่มแตกตัวแล้วใส่เครื่องในไก่ลงไปได้เลย ขั้นตอนนี้ผัดให้เครื่องในไก่สุกสักเล็กน้อย จากนั้นใส่หน่อไม้ดอง ผัดให้ส่วนผสมสุก เมื่อสุกดีเทซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำตาล พริกหยวก พริกชี้ฟ้าแดง ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วโรยใบกะเพราลงไป ขั้นตอนนี้ผัดไม่ต้องนาน แค่ใบกะเพราสลบสักเล็กน้อยก็ใช้ได้แล้วจ้ะ เมื่อได้ที่แล้วไปตักเสิร์ฟลงถาดกันเลย นี่จ้าตักใส่ลงไปได้เลย เจ๊หมูเสิร์ฟเป็นถาดอีกแล้วนะคะ เพราะว่าหิวมาก บางคนบอกเจ๊หมูทำเยอะไปไหม ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ยังไงถาดนี้หมดแน่นอน เพราะรสชาติเผ็ดยั่วสุดๆ ลองทำตามกันได้เลยนะคะ หน่อไม้กรุบๆผัดกับเครื่องในเนี่ยแหละเข้ากันสุดแล้ว ทำตามเจ๊หมูแล้วมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ว่าชอบกันหรือเปล่าจ้าใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจ๊บยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ